I said to wait for me.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนกันคะเด็กๆ
You didn't wait for me.
โอเค
Mommy didn't wait.
เขาจะไปดูกันนะคะ ดูคน
About the castle. I said.
โอ้โห อะไร Ipswich Town
ค่ะวันนี้นะคะคุณพ่อก็พาพวกเรานะคะมาดู football กันค่ะ นี่เป็นครั้งแรกของการดู football ของคุณแม่เลยนะคะ ก็เป็นทีมของเมืองนี้เลยค่ะ ทีม Ipswich นะคะ ว้าว เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสนุกหรือเปล่านะ
อันนี้คือเล่นอะไรอ่ะ football You make sure you get into the goal, right? อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะคะ คนก็รอซื้อเหล้าซื้อเบียร์นะคะ วันนี้เราก็มาถึงสถานที่กันแล้วนะคะ โอ้โห เด็กๆกำลังเล่นกับมาสคอตค่ะ บรรยากาศก็โอ้โห คนเยอะมากเลยนะคะ เขามาเชียร์ทีม Ipswich กันนะคะ วันนี้ โอเค
บรรยากาศข้างในคึกคักมากเลยนะคะ เด็กๆใส่ชุดสีฟ้านะคะ ซึ่งเป็นสีของทีมของเมืองนี้นะคะ ก็สนุกสนานกันมากคึกคักกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศด้านในกันเลยนะคะ ว่าจะสนุกไหมเนี่ย
ใช่ไปเต้นแล้ว
What? Oh, Mom, I want to be the
You want a photo with them? Look, you gonna if you have, look, yeah, look, they can take photo with football. ไปไหมไปถ่ายรูปไหม Oh, you can't, you can't be here.
Where's that?
Yeah, you want a photo with them? You want? Uh, Ipswich. Where's that Ipswich? Vincent! Hey, look. Vincent! Look, they know the name. ไม่ได้ยิน Get photo, guys, go.
Let me hang you. Let me.
ความอานุภาพซูม
Hello and welcome to Portman Road. This sound indicates
Plymouth nil, Doncaster nil.
แต่เป็นตัวสำรองคุณ
Rotherham nil, Crewe nil. Shrewsbury one.
I have so many good memories together, so it's always feel, feel great to be back here.
And you, of course, were also a Sheffield Wednesday player.
อะไร อะไร
Yes, uh, to be honest, uh, when I saw the fixture, you know, I was looking forward and um, I called, I called the club straight away, so I want to definitely come here and watch this game.
But of all the clubs you played for, and you played for a few, didn't you?
ไปเข้าห้องน้ำไป เข้าห้องน้ำ
Ipswich Town must be there right at the top.
Of course, you know, every, every club I played.
ใหญ่มาก ทำจบแล้วนะคะ แต่ว่าคุณแม่ต้องพาเด็กๆออกมาก่อนนะคะ เพราะว่าวุ่นวายมากค่ะคุณลูกดิฉันอยู่สนาม football นาน ประสาทจะกินนะคะ แม่ยังไม่ได้ดูตอนจบเลยรู้สึกว่าแบบจะโกด้วยนะคะเลยต้องพามาที่สนาม football ค่ะเออไม่ใช่พามาที่ playground ลูกฉันนู่นคนกลับบ้านเต็มเลย สนุกจริงค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่ดูบอลนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออแบบ พอเข้าไปอยู่ในสนามเรารู้สึกว่าแบบเออมันอินน่ะเออแล้วแบบนักเตะแต่ละคนแบบหล่อมาก เท่มากเลย โอเค ตอนนี้พอจะเข้าใจแบบว่า หัวอกของแบบแฟนบอลแล้วนะคะ ว่าเออทำไมมันได้มันขนาดนั้นนะคะ ไปดูในสนามยิ่งมันไปดูทีวีกะสุดยอด ไปค่ะ
เดินออกมาจากสนามบอล